มีประชาชนพบเห็นลูกหมีดำวิ่งอย่างสุดกำลังในสภาพขาหลังหักลากพื้น คาดว่าได้รับบาดเจ็บ บริเวณถนนตงกวานลู่เขตเหอผิงนครไถจง จึงได้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัย และประชาชนจิตอาสาช่วยกันตามหาเพื่อนำตัวไปรักษา ทุกคนสวมไฟฉายคาดศีรษะเข้าไปยังบริเวณป่าอันมืดมิด ช่วยกันออกตามหาทั้งคืน แต่ตามเท่าไหร่ก็ไม่พบ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่ละความพยายาม ออกตามหาในช่วงเช้าต่อ ด้านพยานผู้พบเห็นลูกหมีดำตัวดังกล่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนแรกนึกว่าสุนัข แต่ก็คิดว่าสุนัขอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ พอดูดีๆเห็นว่าเป็นลูกหมีขาหัก อยากจะเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่ทันการ มันวิ่งหนีหายไปเสียก่อนหงซิ่งโย เจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารจัดการอุทยานตงซื่อกรมป่าไม้ระบุว่า ที่ขาหลังของมันหักอาจเกิดจากถูกรถชนก็เป็นได้ แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ถึงสาเหตุที่แน่ชัด คาดว่าลูกหมีตัวดังกล่าวเป็นหมีดำไต้หวัน สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของไต้หวัน และยังเป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติไต้หวันอีกด้วย อย่างไรก็ตามขอเตือนประชาชนอย่าเข้าใกล้มัน เพราะอาจทำให้ลูกหมีตกใจ และอาจเป็นไปได้ว่าแม่หมีอาจอยู่ในบริเวณเดียวกัน ดังนั้นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจค้นหาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะอาจถูกแม่หมีเข้ามาทำร้ายได้ รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว อาร์ ที ไอ